ใผมาแอ่วเจียงฮาย ใค่อยากกิ๋นอาหารเหนือเหมาะๆ บรรยากาศดีๆ มาตี้นี่เลยเจ้า ตะวันวาเจียงฮาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอดอจะพาทุกคนมากินอาหารเหนือดั้งเดิม อาหารภาคกลางรสเด็ดที่นี่เลยค่ะ ตะวันวาเจียงฮาย ใครจะไปร้านนี้แนะนำให้จองก่อนนะคะ เพราะที่นี่เขาทำอาหารจานต่อจานสดใหม่ทุกวัน แถมผักของเขาที่นี่ก็ยังปลูกเองอีกด้วยนะคะ โซนที่นั่งเขาจะมีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ แถมยังมีห้องแอร์ส่วนตัวสำหรับคนที่มาเป็นกลุ่มคณะอีกด้วยค่ะ จะบอกว่าร้านที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ อาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเซตขันโตกอาหารเหนือ ที่มีต๋ำบะเขือไข่ต้ม น้ำพริกอ่อง แก๋งฮังเล ลาบหมูคั่ว แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม ไส้อั่ว แล้วก็ผักต้ม ใผมานี่แนะนำเลยเน่อ ถือว่าเป๋นเมนูไฮไลท์ของที่นี่เลย อีกทั้งยังมียำวุ้นเส้นโบราณ กุ้งแพกรอบๆ อ่องปูเหมาะๆ ต้มยำป๋าคัง แล้วก็แก๋งอ่อมกบแซ่บๆแหมเน่อ ดูจากหน้าตาเราแล้วก็ไม่ต้องบอกเลยว่าอาหารทั้งอร่อยทั้งเด็ดแค่ไหน เรานี่ enjoy eating สุดๆไปเลย ใครที่ชอบกินอาหารเหนือนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เพราะรสชาติคืออาหารคนเมืองเหนือแต๊ๆ เด็ดๆทั้งนั้นเลย หยุดกินไม่ได้เลยจริงๆค่ะทุกคน กินไปนี่คือร้องอื้อหือไป อยากตะโกนออกไปดังๆว่าล้ำขนาด นอกจากอาหารจะรสชาติดีแล้วนะคะ ยังมีดนตรีสดเล่นเพลงกำเมืองให้ฟังกันฟินๆยาวๆกันตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่มกันไปเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรแวะมากๆเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ตะวันวาเจียงฮาย เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย มาลองกั๋นนักๆเน่อเจ้า